สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เพิ่งจบลงไปนะครับ การแข่งขันฟุตซอลโลก 2024 นะครับ ที่อุซเบกิสถาน ทีมชาติไทยเราครับก็ประเดิมนัดแรกนะครับ ในการเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปได้ 2-1 นะครับ โดยประตูแรกนะครับได้มาจาก มูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับในนาทีที่ 3 ประตูที่2นะครับรณชัยจูวงสุขนาทีที่ 30 นะครับ แล้วก็ทาง โครเอเชียได้ไล่ขึ้นมานะครับ1ประตูโดยอันโตนิโอเซโคลิสนาทีที่ 31 หมดเวลานะครับทีมชาติไทยชนะไปได้2-1นะครับแข่งขันกันที่สนาม บูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ก็ถือว่าเป็นประเดิมนัดแรกอย่างสวยงามครับชนะทีมระดับสูงอย่างโครเอเชียไปได้ก็ถือว่า เป็นเกมที่ดีครับเราก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยต่อไปนะครับในการแข่งขันฟุตซอลโลกในครั้งนี้ แล้วก็มีข่าวคราวนะครับจากทางเจลีก ที่มันมีผลกับทีมชาติไทยเราพอสมควร นะครับคิดว่านะในทัวร์นาเมนต์ ในการแข่งขันคิงคัพที่จะถึงในเดือนตุลาคมนะครับซัปโปโรครับได้เปิดรังนะครับแพ้ให้กับโตเกียวเวอร์ดี้ไป2-0 สุภโชคสารชาตินะครับก็ได้ลงสนามนะครับอย่างที่เราเป็นห่วงว่าเขาจะรับบาดเจ็บ แต่ครั้งนี้นะครับเขาสามารถกลับมาลงสนามตัวจริงได้ แต่ก็โดนเปลี่ยนออกครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับโตเกียวเวอร์ดี้นะครับน้องใหม่เจลีก ไปด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะขาดนะ2-0แพ้ในบ้านด้วย ก็ถือว่าซัปโปโรเนี่ยเอาชนะทีมอื่นมาได้3แมตช์เรียงกัน แล้วมาแพ้ครั้งนี้ในสถานการณ์ซัปโปโรก็ค่อนข้างจะย่ำแย่ครับ เหลืออยู่อีกประมาณ 7-8 แมตช์นะครับต้องทำผลงานให้ได้ดี นะครับต้องพูดง่ายๆว่าต้องชนะนะครับที่เหลือเนี่ยถ้าไม่ชนะก็โอกาสร่วงลงไปอยู่ที่เจลีก2เนี่ยก็มีสูงมาก ดังนั้นครับสถานการณ์นี้นะ การแข่งขัน คิงคัพที่จะถึงนี้ ถึงแม้ว่านะครับจะเป็น FIFA Day เป็น International A Match ใดๆก็ตามแต่ สถานการณ์ของสุภโชคผมรู้สึกเห็นใจสุภโชคอย่างมากครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย พูดตามตรงก็คือ ใจสุภโชคก็คือรักช้างศึกนั่นแหละอยากมาช่วยเล่นให้ แต่สถานการณ์แบบนี้มันมีความเสี่ยงทั้งเรื่อง สถานการณ์ของซัปโปโรเองแล้วก็ตัวของสุภโชคอนาคตกับการค้าแข่งที่เจลีกด้วย อันนี้ชัดเจนครับเพราะว่าสุภโชคเป็นตัวจริงนะครับของซัปโปโรมา และช่วงนี้สโมสรตกอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะ วิกฤตนะฮะวิกฤตที่จะตกชั้น แล้วถ้าเกิดซัปโปโรเนี่ยนะครับเราที่จริงมาแข่ง2แมตช์ก็ไม่น่าจะกระทบมากนะถ้ามันไม่ตรงกับโปรแกรมแข่งขันเจลีก นะครับเราก็รอดูอีกทีครับว่าจะเป็นอย่างไรจะมีการพูดคุยหรือเจรจากันหรือไม่ นะครับถ้าเกิดมาแข่งครั้งนี้เนี่ย ทางสุภโชคเนี่ยคือไม่ห่วงเรื่องตารางการแข่งขันเท่าไหร่ครับเป็นห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บ มาแข่งให้ทีมชาติไทยแล้วบาดเจ็บกลับไปนี่กระทบแน่ครับ แต่ตอนนี้ความหวังในการอยู่รอดในเจลีกก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยครับซัปโปโร มีลุ้นน้อย นะครับ ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ตัดสินใจลำบากนะดูไปก็น่าหนักใจแทน น่าหนักใจแทนทั้ง ทุกฝ่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็น โค้ชอิชิไม่ว่าจะเป็นทางสตาฟทีมงานของซัปโปโรไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติ ช่วงนี้ก็ก้ำกลืนเลยครับตัดสินใจกันไม่ถูกแล้ว นะครับแต่ในมุมมองของผมนะทีมชาติไทยณวันนี้ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาเลย มุมมองของครอบครัวฟุตบอลนะครับ ของช่องภคินชาแนลเนี่ย ผมมองว่านะครับทีมชาติไทยณวันนี้เนี่ย ในทัวร์นาเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น AFF ปลายปี King Cup หรือ FIFA Day ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะมีตัวผู้เล่นอย่างไรก็ตามแต่ ผมคิดว่าตอนนี้มาตรฐานทีมชาติไทยมันอยู่ในระดับที่ สามารถสับเปลี่ยนตัวผู้เล่น บทพิสูจน์ในการแข่งขันที่เวียดนามเมื่อกี้ที่ฮานอยเนี่ยมันทำให้ผมเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับว่าแผนการเล่นต่างๆนะครับแท็กติกที่อิชิลงไปไม่เยอะนี่แหละ นะครับเพียงแต่เขาบอกว่าจะต้องวางเกมยังไงแล้วก็วิ่งยังไงเนี่ย ให้กับนักเตะที่ขึ้นมาจากไทยลีกเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วมีแกนหลักที่เหลืออยู่ 3-4 ตัวนี่แหละ วีระเทพป้อมพันธ์นิโคลัสมิเกลสันสุพนัทเหมือนตานะครับ ผู้รักษาประตูแล้วก็ทางเอเลสดอเลาะ มันเหลือไม่กี่คนครับในทีมแต่ทีมชาติไทยกลับดำรงสถานะในการเล่นได้อย่างน่าสนใจนะเล่นได้ดีด้วย และผมเชื่อว่านะถ้าเกิดมันติดปัญหาใดๆก็ตามแต่เนี่ย ผมคิดว่าอิชิสามารถดึงตัวผู้เล่นทดแทนมาจากไทยลีก สับเปลี่ยนเข้ามาในทีมชาติไทยได้อย่างไม่มีขีดจำกัด และผมคิดว่านักเตะที่มีฝีเท้าอย่างวิลเลียมไวเดเชอร์นะ มีฝีเท้าอย่าง กุสตาฟสัน มีฝีเท้าอย่างชานรงค์นี้ฮะ มีฝีเท้าอย่าง หลายๆคนนะที่เข้ามาครั้งนี้เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย ผมคิดว่ามันมีตัวทดแทนอยู่ในไทยลีก นะครับแต่ถ้าได้ตัวเอกนิษฐ์นะครับได้วาเดเชอร์ได้กุสตาฟสันนักเตะเหล่านี้จะเป็นตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าถามว่ามันขาดจริงๆอ่ะขาดบางตัวนะอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เนี่ย อิชิสามารถเรียกมาแทนได้ไหมโดยดำรงสถานะให้มีนิโก้ นะครับแล้วก็ได้เอเลียสมาจากบาหลี แล้วก็มีผู้รักษาประตูแล้วมีสุพนัทยืนหน้า หรือถ้าไม่มีสุพนัทจะทำยังไง ผมคิดว่ามันหมุนไปได้นะ ผมไม่กังวลเรื่องนี้นะบอกตรงเลยใครใครกังวลก็กังวลแล้วก็ ถ้าเกิดเราได้ อภิเจได้พี่อุ้มมาก็ดีครับ จะดีมาก สุภโชคสารชาตินี่ฮะถ้าเกิดเราได้มานะถ้าเกิดเช็คเขาสามารถมาได้นะ หรือแม้แต่สุประชัยใจเด็ดนะของบุรีรัมย์ ซึ่งเราก็ทราบดีครับว่าปลายปีนี้เนี่ยมันจะมีการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนะครับชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ยหลายถ้วยครับประเภทสโมสรเนี่ย มันทำให้ทั้งเอเชียทั้งอาเซียนแหละครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรอ่ะปลายปีนี้มันชนกันไปหมดอ่ะ ผมคิดว่านะตอนนี้อิชิเนี่ย เขาพอใจในระดับหนึ่ง เขามีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าทีมชาติไทยอย่างไรก็ไปได้ ขอให้มีตัวหลักอยู่ในนั้นนะวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยก็เป็นตัวหลักของทางโค้ชอิชิคนหนึ่ง บางครั้งวรชิตก็หลุดนะ แต่ครั้งนี้เขาเล่นดีครับแล้วโดยพื้นฐานวรชิตเขาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมอยู่แล้วใน คือเทคนิคของวรชิตเนี่ยเยี่ยมมาก โดยพื้นฐานแล้วนะครับ แต่นะครับเขาจะเป็นตัวหลัก หลายๆตัวนะ เราก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ผมเองเนี่ยผมรู้สึกดูทีมชาติไทยแล้วผมรู้สึกว่าจะเอาใครลงก็ตามแต่นะ ถ้าโค้ชอิชิมีตัวหลักอยู่ในทีมบ้างนะ ผมคิดว่าทีมชาติไทยสามารถไปได้ และไปได้ดีด้วยเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ต่อไปนี้นะเราจะแข่ง ที่จะเจอหนักๆก็เฉพาะซีเรียในสูงสุดแล้ว อ่านตรงนี้นะครับ International A Match ตอนนี้ที่ทีมที่ไม่ได้เข้าไปฟุตบอลโลกระดับสูงของเอเชียเหลือเฉพาะซีเรียที่เราจะเจอในคิงคัพเท่านั้นเอง นอกเหนือจากนั้นก็ต่ำกว่าซีเรียทั้งสิ้น ที่เราจะเจอในไอ FIFA Day เดือนพฤศจิกายน และใน AFF เนี่ยเราจะเจอทีมในย่านอาเซียนของเราซึ่งผมก็ไม่ได้ประมาทนะแต่ผมพูดตรงไปตรงมาคือ ชั้นฟุตบอลเรามันเหนือกว่า ทีมชาติในย่านอาเซียนของเราแล้วตอนนี้ ไม่ว่าจะปูพรมไปแบบไหนนะถ้าเป็นนักเตะของเราอะขอให้มีตัวหลักตัวยืนอยู่ในทีมให้อิชิก็พอแล้วครับไปได้ โอกาสที่เราจะคว้าแชมป์นั้นมีเสมอ บางคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับอินโดนีเซียแน่นอนครับอินโดนีเซียเขาไม่เอาตัวผู้เล่นเนเธอร์แลนด์มาหรอก เขาเรียกมาไม่ได้ครับมันไม่ใช่ FIFA Day และตัวผู้เล่นเนเธอร์แลนด์เขาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ18 ทีมอยู่ เขาไม่มีทางเอาทีมนั้นลงมาครับเขาจะเอาทีมเยาวชนภายในประเทศเขาอาจจะมีตัวลูกครึ่งอยู่บ้างครับ เจนราเว่นอาจจะได้มาเตะชุดนี้ด้วยซ้ำไป นะครับถ้าเข้ามาได้แต่เจนราเว่นก็ติดสโมสรอยู่นู่นเนี่ย คือพูดตรงๆก็คือนักเตะที่เป็นเนเธอร์แลนด์เนี่ยของอินโดนีเซียเนี่ย ที่เล่นอยู่ในสโมสรที่เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์ในการมาแข่ง AFF ครับ เพราะว่าเขาสร้างทีมมาแบบ ตัว ลูกเสี้ยวตัวโอนของเขามาจากเนเธอร์แลนด์เยอะขนาดนั้นไง ถ้าไม่ใช่ FIFA Day นักเตะเหล่านี้จะมาไม่ได้ นะครับแล้วมันใช้ทุนต้นทุนในการเดินทางมาสูงแล้วมันหลายเรื่องครับ ท่านจำได้ไหมครับ ตอนที่อินโดนีเซียเนี่ย ไปเพย์ออฟนะครับตอนช่วงU23เนี่ย ก็มีเรื่องมีราวกับทางเจลีกไปแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องนักเตะของเขาอะ ในการดึงตัวกลับมารู้สึกเขาจะ fight เต็มที่ในการจะดึงตัวเข้ามาเพราะว่าU23มันไม่ใช่ FIFA Day แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาบรรลุจุดประสงค์ในทีมใหญ่เขาแล้วครับอินโดนีเซียเนี่ย ในการเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบ18 ทีมแล้วเขากำลังลุ้นที่จะไปฟุตบอลโลกก็ขอให้กำลังใจนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทีมจากย่านอาเซียนเราจะได้ไปฟุตบอลโลกเขาบ้าง นะครับ ครั้งนี้เขาคงโฟกัสตรงนั้นเนี่ย เขาไม่โฟกัสที่ AFF อาจจะเป็นโค้ชอินดาจัฟฟี่ก็ได้ คือที่ผมพูดในคลิปก่อนว่าผมให้ความเคารพโค้ชอินโดนีเซียเนี่ยคืออินดาจัฟฟี่นะครับ ผมไม่ได้เคารพชินแตยังนะ ชินแตยังเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ดีนะฮะแต่ถ้าผมให้ความเคารพในสปิริตจริงๆเนี่ยผมเคารพในสปิริตของอินดาจัฟฟี่ครับ โค้ชอินโดนีเซียคนนี้แหละที่ผมชอบ ไม่รู้ว่าฝีมือเขาเป็นยังไงอ่ะ แต่ผมชอบ passion ของเขาในความทุ่มเทให้กับประเทศชาติ นะครับ ผมชอบโค้ชคนนี้ ก็ไม่แน่ครับว่าอินดาจัฟฟี่อาจจะเป็นคนที่คุมทีมชุดU23มาก็ได้ หรือเขาอาจจะมี โค้ชคนอื่นนะ มาแทน อันนี้ผมไม่รู้เพราะอินดาจัฟฟี่เนี่ยเขาคุมทีมชุดเล็กครับ คุมทีมชุดเล็กของอินโดนีเซีย ก็ดูครับว่า AFF เราจะเป็นอย่างไรแน่นอนครับ ทางเช็คไอ้ที่ผมมองดูที่ซัปโปโรแพ้ให้กับ โตเกียวเวอร์ดี้วันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าหนักใจแล้วครับ หนักใจแล้วแหละกับสุภโชคสารชาติ ถ้าสุภโชคตัดสินใจมามันก็มีอาการมีเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บนะ แล้วก็สถานการณ์ของซัปโปโรก็ไม่ค่อยดี แล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้คิดยังไงครับ เอาสุภโชคออกจากสนามมา ก็เละสิครับ แพ้ไปเลยครับ2-0การเปลี่ยนตัวครั้งนี้ของซัปโปโรเนี่ยรู้สึกจะเปลี่ยนตัวแปลกๆนะ ในสถานการณ์แบบนี้ที่ต้องการเก็บชัยชนะในบ้านอย่างยิ่ง นะครับ แล้วครั้งนี้นะครับ การกลับมาของนิโคลัสมิโกสันในคิงคัพเนี่ย ผมคิดว่านะนิโคลัสมิโกสันเนี่ยน่าจะเป็นนักเตะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคนหนึ่งนะครับ ที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้บ่อยพอสมควร แต่ว่า AFF เนี่ยไม่รู้ว่า นิโก้จะกลับมาได้หรือไม่ แต่ตรงนี้ผมบอกเพื่อนๆนะครับ ต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าผมไม่ได้ห่วงนะ ผมไม่ได้ห่วงทีมชาติไทยเลยใน AFF ไม่ว่าสุพนัทจะไม่ได้มานิโคลัสมิโกสันจะไม่ได้มานะ ผมคิดว่าตัวผู้เล่นที่อยู่บ้านเรานะ ครับธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยก็ทดแทนได้นะ คือถ้าจะจับลงสักอย่างผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยมันสามารถจัดได้ประมาณ3ทีมอะ นักเตะในไทยลีกนี่แหละ แล้วก็นักเตะลูกครึ่งนักเตะซูเปอร์สตาร์หรือไม่ซูเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยเอามาจัดได้เลยครับ3ทีมทีมชาติไทย แต่สำคัญคือโค้ชเป็นใครแค่นั้นเองครับ ถ้าโค้ชเป็นอิชิเนี่ย แน่นอนครับไม่ใช่ว่าอิชิจะเก่งเกินมนุษย์อะไรไม่ใช่ครับ แต่อิชิเขามีวิธีคิดที่ละเอียดที่จะทำให้เกมนั้นนะสามารถปรากฏผลที่ดีได้ เขามีวิธีการพูดกับนักเตะเขามีวิธีการวางแผนที่จะทำให้เกิดผลที่ดีได้ นะครับ ถ้าให้เวลาเขาหน่อยนะ อาทิตย์หนึ่งอย่างนี้ครับมารวมตัวกันเข้าแคมป์หน่อยหนึ่งอะ หรืออะไรก็ตามแต่เขามีวิธีครับ เป็นผมผมก็ต้องทำแหละ ถ้าผมเป็นอิชิผมก็ต้องทำนะ ผมจะมานั่งเฉยๆไม่ได้ ถ้าเกิดผมไม่มีนักเตะสโมสรนั้นสโมสรนี้ก็ติด ฟุตบอลถ้วยฟุตบอลลีกอยู่เนี่ย นะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวที่ดีสุดมาได้ ผมก็ต้องเอาตัวที่มี ทำอย่างไรล่ะครับ เจออินโดเจอเวียดนามผมจะทำอย่างไร ผมก็ต้องเอาเหมือนกันแหละ ผมก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างอะ ทั้งในคอมพิวเตอร์ ทั้งในแผนการเล่น ทั้งในการพูดคุยกับนักเตะ ทั้งในแท็กติกต่างๆ ผมก็ต้องทำนะ แต่อิชิเขามีประสบการณ์ด้านนี้สูงเขามีวิธีการทำครับ ตรงนี้นี่เองครับ ผมยิ่งดีใจที่นักเตะหลากหลายน่าจะเข้ามาติดทีมชาติปี 2024 จะเป็นปีนะปลายปีนี้จะเป็นปลายปีที่มีนักเตะไทยเข้ามาติดทีมชาติเยอะที่สุด ในประวัติศาสตร์ นะครับจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเข้ามาติดทีมชาติครับ จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเข้ามาติดทีมชาติแล้วมันดียังไงฮะ มันจะทำให้วิธีการเล่น speed บอลแท็กติกต่างๆ ในการเล่นกองหลังมิดฟิลด์กองหน้า ในระบบ Japan Way ของอิชิเนี่ย มันจะโดนปลูกฝังให้กับนักเตะอย่างแพร่หลาย มันจะทำให้วิธีการเหล่านี้เนี่ย มันจะเข้าไปในความจำของนักเตะ มันจะเข้าไปในความรู้สึกที่เขาจะต้องเล่นแบบนั้นในอนาคต มันจะเห็นวี่แววของการเตะนะเหมือนคล้ายๆนักเตะญี่ปุ่นนี่แหละ ทำไมนักเตะญี่ปุ่นเขาถึงเตะดี เขามีวิธีการอะไร นะครับทำไมทีมเขาเนี่ยเขาตัวเล็กๆลงไปสนาม ไปแข่งกับทางยุโรปไปแข่งกับทางอเมริกาใต้แต่ทำไมผลการแข่งขันมันออกมาดีล่ะครับ ทำไมญี่ปุ่นเป็นแบบนั้นน่ะ มันมีครับมันมีบางสิ่งบางอย่างทั้ง speed บอลทั้งวิธีคิด ทั้งเทคนิคการเล่นทั้งแผนการเล่น หลายสิ่งหลายอย่างครับที่มันมีวิธีการอยู่ตรงนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องของโค้ชเรื่องความสามารถของโค้ชโดยเฉพาะ ตรงนี้นะครับผมจึงมั่นใจว่า ถึงนะฮะจะมีนักเตะที่น้อยอะไรก็ตามแต่เราก็เห็นนี่ครับ เราก็เห็นการเริ่มต้นในช่วงเอเชียนคัพของอิชิเขาจะมีนักเตะกี่คนครับในทีม นะครับมีตัวหลักจริงครับมีโกอุ้มจริง นะครับผมก็เชื่อนะว่ามีนักเตะได้หลายคนที่จะมีความสามารถในระดับนี้ แล้วผมคิดว่าโกอุ้มอาจ จะไม่รู้ว่าจะได้มาร่วมทีมได้กี่แมตช์ เพราะภารกิจของโกอุ้มมันเยอะครับ ภารกิจของโกอุ้มเยอะภารกิจของพี่เจก็เยอะ นักเตะตัวหลักๆของทีมชาติไทยต่างเต็มด้วยภารกิจของสโมสร นะครับมันจะเริ่มนี่แหละครับช่วงปลายปีเนี่ย มันจะตรงโปรแกรมหลายหลายโปรแกรมเลย แล้วก็ทั้งบอลในลีกอีกเลยครับ ทั้งบอลถ้วยเลยครับ แล้วทีมชาติไทยเราเนี่ยจะทำยังไง วิธีการนี้อิชิต้องหาวิธีทางออก เขารวม ยังบัตรขึ้นมาถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และผมคิดว่าอิชิทำได้ เพราะว่าการเริ่มต้นเอเชียนคัพเมื่อต้นปีเขาก็ไม่มีนักเตะดีมากอะไรมากมายนะในทีมเขาอะ ในหลายช่วงแล้ววันที่เราไปแข่งที่ กับเวียดนามนะครับที่ฮานอยเมื่อกี้เนี่ย เราก็ไม่ได้มีนักเตะในระดับซูเปอร์สตาร์อะไรไปจนเวียดนามเขาบ่นว่าเราเอานักเตะรุ่นเล็กเกินไปมาเล่นนักเตะ no name เขาว่างั้นนะ แล้วผลงานเราก็มาอย่างที่เห็นนะ และผมคิดว่านักเตะในเกรดนี้ของเรายังมีอีกเยอะครับในประเทศไทย ที่อิชิสามารถหยิบฉวยออกมาแล้วก็วางแผนแทคติกการเล่นและสามารถเก็บผลชัยชนะ หรือผลงานที่ดีในแต่ละทัวร์นาเมนต์แต่ละแมตช์ได้แน่นอน นะครับแต่ตัวหนึ่งที่คือพูดง่ายๆว่าลองไปยังบัตรเมื่อกี้มันก็มีตัวที่ผมชอบนะอย่างโจนาธานนี้ฮะเล่นดี เวเดเชก็เล่นดีกุสตาฟสันก็เล่นดี นะครับที่ลงไป แล้วก็ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอย่าคิดว่าชานรงค์เล่นไม่ดีนะฝนมันตกเฉยๆนั่นนะ ถ้าฝนไม่ตกนะถ้าปั่นลูกนั้นเข้าจริงชานรงค์ก็เป็นพระเอกเหมือนกันนะครับในครึ่งหลัง นะครับอันนี้เรารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคือผมพูดคลิปนี้เพื่อจะให้ เพื่อนๆได้ทราบว่าตอนนี้ผมเชียร์บอลทีมชาติไทยเนี่ย ผมไม่ได้เชียร์ว่าจะต้องมีนักเตะลูกครึ่ง นะครับอย่างจูดเบลมาหรือเปล่ามีพี่เจมาไหมมีฮูมาไหม หรือว่ามีสุประโชคมาหรือเปล่ามีสุพนัทมาไหมผมไม่เชียร์แบบนั้นแล้วนะ ท่านลองเชียร์แบบผมดู ขอให้เป็นช้างศึกลงไปจากสมาคมฟุตบอลประเทศไทย นะครับและช่วงนี้เรามีโค้ชอิชิเนี่ย ขอให้ทำทีมอย่างเต็มที่ไม่ว่าใครก็ช่างที่เตะอยู่ในสนามเนี่ย ผมคิดว่าผมชอบ และผมจะเชียร์ด้วย และผมคิดว่าจะสร้างผลงานได้ดีด้วย เราพิสูจน์กันเพราะว่านี่คือช้างศึก ในยุคใหม่ที่เล่นด้วยระบบทีมครับ เล่นด้วยระบบทีม การขาดแคลนหรือว่าประสิทธิภาพของนักเตะที่มันจะด้อยลงในแต่ละแมตช์ด้วยเหตุจำเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ นักเตะซูเปอร์สตาร์เราอาจจะไม่ลงนักเตะที่มีความสามารถสูงเราอาจจะไม่ได้ลง แต่ระบบทีมนี่แหละครับมันจะทำให้องค์รวมของทีมมันสามารถผ่านไปได้ในแต่ละแมตช์แต่ละทัวร์นาเมนต์ ตรงนี้ต่างหากครับที่มันจะสร้างความเป็นช้างศึกที่มั่นคงที่สุดในอนาคตให้เรา เหมือนทีมชาติญี่ปุ่นที่เขาขับเคลื่อนไปด้วยระบบ แล้วเขามีสีสันอย่างมากเลยเพราะว่าฝีเท้าเทคนิคของนักเตะเขา วันใดที่ทีมชาติไทยเหมือนกันฮะเคลื่อนไปเถอะครับใน AFF เนี่ยระดับอาเซียนเนี่ยเราเคลื่อนไปเลยในระบบทีมที่มั่นคงเป็นแบบช้างศึกของเราเนี่ย จะว่าเป็นช้างศึกก็ได้เป็น Japan Way ก็ได้เคลื่อนไปแบบนี้แหละเคลื่อนไปแบบในคลาสบอล เขาเรียกว่าคลาสบอลนั่นแหละคลาสบอลในระดับที่จะขึ้นไปเอเชียอยู่แล้วแหละระดับฟุตบอลเราอะ เคลื่อนไปแบบนี้โดยนักเตะที่มาจากไทยลีกซึ่งยกระดับแล้วนะ แล้ววันดีคืนดีถ้าเกิดสตาร์เรามารวมทีมกันเราจะน่ากลัว เพราะว่าสตาร์เหล่านั้นก็เคยเล่นทีมชาติไทยระบบนี้มาแล้วเขาจะกลับมารวมทีมกันแบบทรงพลังมาก ตรงนี้แหละครับผมคิดว่านะเราควรจะมองฟุตบอลไทยในรูปแบบนี้ได้แล้ว ดีกว่าจะมาลุ้นว่าครั้งนี้มีใครเล่นบ้างชอบไม่ชอบ พอกันทีครับระบบนี้วิธีการคิดแบบนี้ควรจะหมดไปจากการดูฟุตบอลไทยนะถ้าเราจะเห็นฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลก หรือยกระดับขึ้นระดับเอเชียเนี่ยเราควรจะดูฟุตบอลแบบใหม่กันได้แล้วครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษก็ต้องกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลส ทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์